ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลิปนี้จัดฟุตบอลสเปนมา2คู่นะครับมาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กันครับไปเริ่มคู่แรกเกมระหว่างทางด้านของราโยบาเยกาโน่นะครับเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ราโยเจ้าบ้านเนี่ยผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกันแล้วครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้2เสมอ3นะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดผลงานช่วงหลังถือว่าสม่ำเสมอพอสมควรนะครับ5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะ4เสมอ1เกมนะครับ เกมในบ้านของราโยเนี่ยเสมอมา3เกมติดแล้วนะครับส่วนแอตมาดริดออกนอกบ้านต้องบอกว่าไว้ใจได้ครับชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยตลอด5เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนในเกมลีกนะครับเกมนี้แอตมาดริดจะไม่มีเมมฟิสเดปายนะครับแต่ว่าคนอื่นๆยังอยู่กันพร้อมหน้าเลยครับพวกอองตวนกรีซมันอัลบาโรโมราตายานิกาลาสโกรวมไปถึงโรดิโกเดอปอด้วยนะครับวัดกันตามศักยภาพแอตมาดริดณวินาทีนี้ต้องบอกว่าดูดีกว่าชัดเจนนะครับและผลงานช่วงหลังถือว่ารักษามาตรฐานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเชื่อว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่ง่ายของทัพตาหมีแต่ศักยภาพที่ดีกว่าความเฉียบขาดที่มีมากกว่าน่าจะบุกไปเอาชนะทางด้านของราโยได้นะครับเลือกเชียร์แอตเลติโกมาดริดดีกว่านะครับ อีกคู่หนึ่งไปที่เกมระหว่างเรอัลเบติสนะครับเปิดบ้านเจอกับกาดิช เบติสเจ้าบ้านต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับ5เกมหลังสุดแพ้ถึง3เกมชนะได้แค่เกมเดียวครับส่วนกาดิชทีมเยือนไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วนะครับหนักเสมอไปหน่อยครับเสมอ3แพ้1เกม เบติสอยู่ในบ้านในเกมลีกไม่แพ้ใครมา3เกมติดแล้วนะครับชนะทางด้านของบายาโดลิดชนะมายอร์กาแล้วก็เสมอเรอัลมาดริดมาได้ครับส่วนกาดิชออกนอกบ้าน5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ2แพ้ไป3เกมถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับเบติสเกมนี้นักเตะตัวหลักๆอยู่กันครบเลยครับทางด้านของอาโยเซ่เปเรสเซอร์กิโอกานาเลสรวมไปถึงบอคาอีเกลเซียสอยู่กันครบเลยครับเชื่อว่าเกมนี้แม้ผลงานช่วงหลังเบติสจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่การเจอกับกาดิสที่ผลงานก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วก็ ออกลูกแพ้ออกลูกเสมอค่อนข้างบ่อยเชื่อว่าความเฉียบขาดของเบติสมีมากกว่าและน่าจะชนะได้ครับไปลุ้นประตูที่2กันนะครับก็2ตัวคลิปนี้ฝากไว้กับลีกสเปนทั้งคู่เลยครับทั้งแอตเลติโกมาดริดและก็เรอัลเบติสนะครับส่วนคู่อื่นตัวไหนน่าเชียร์ทีมไหนน่าสนใจไปตามในกลุ่มได้เหมือนเช่นเคยครับเข้าหน้าโปรไฟล์ทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์เลยครับคืนนี้ขอให้ทุกท่าน happy โชคดีกันทุกคนครับ